ผีตีสามละคร YouTube ชุดเรื่องสั้นขวัญผวา ให้เสียงการแสดงโดยทีมงานผีตีสาม โปรดช่วยชมโฆษณากดไลค์กดกระดิ่งกดติดตาม ช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจและกด Subscribe ให้มีทุนทำงานต่อไป ขอบคุณครับ ช่วงนี้เชิญฟังเรื่อง จอมคาถา เรื่องราวของหมอผีจอมคาถาจอมขมังเวท ที่ชื่อว่าหมอผีจอม
หมู่บ้านที่เราอยู่หรือทำไมพักนี้ มันมักจะมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นเป็นประจำโดยเฉพาะในคืนแรม15 ค่ำมักจะมีชาวบ้านเจ็บป่วยด้วยโรคประหลาดไอ้โรคบ้าโรคบอนี่มันเกิดขึ้นได้ยังไงกัน ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นมันไม่ได้เป็นแบบนี้ ชาวบ้านต่างพากันอยู่อย่างสุขสบายอยู่กันแบบร่มเย็นเป็นสุขกันทั่วทุกหลังคาเรือน แต่ทว่าเดี๋ยวนี้มันไม่เป็นเหมือนเมื่อก่อน พวกชาวบ้านพากันเจ็บป่วยอย่างกระทันหัน มีอาการไหลตายทั้งคนหนุ่มคนสาวคนแก่หรือแม้กระทั่งลูกเล็กเด็กแดงตายกันเป็นเบือเลย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับคนในหมู่บ้านที่เราอยู่ ไม่ได้เรื่องนี้เราต้องพยายามสืบดูให้รู้ให้ได้ว่าที่มันเป็นแบบนี้มันเกิดจากการกระทำของอะไรกันแน่ หรือว่าจะเป็นการกระทำของภูตผีปีศาจ ที่พวกมันพากันเข้ามาอยู่ในหมู่บ้าน เพื่อจะเอาชีวิตของผู้คน แล้วนี่เราจะหาทางช่วยเหลือพวกชาวบ้านได้ยังไงกันนี่ ถ้าหากเราไม่หาทางทำอะไรสักอย่าง เราเชื่อว่าคงอีกไม่นานหมู่บ้านแห่งนี้จะต้องเป็นหมู่บ้านร้างอย่างแน่นอน แล้วนี่เราจะแก้ไขเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นได้ยังไงกันนี่ พอเรานึกถึงชาวบ้านที่มีอาการไหลตาย มันก็ทำให้เรานึกถึงนางผีแม่ม่ายที่เราเคยปราบมันมานักต่อนักแล้ว เราเคยปราบมันมาเรียกว่าจนนับครั้งไม่ถ้วน แล้วชาวบ้านที่พากันไหลตายอยู่ในตอนนี้ล่ะ พวกชาวบ้านตายเพราะผีแม่ม่ายอย่างนั้นเหรอฮะ แต่ถ้าหากเป็นผีแม่ม่ายจริงๆมันจะต้องเอาเฉพาะหนุ่มๆหน้าตาดีๆที่ยังเป็นโสด ไม่เคยผ่านการมีลูกมีเมียมาก่อน แต่นี่ผีมันกวาดเรียบมันเอาชีวิตทุกคนไม่ว่าหนุ่มแก่สาวๆหรือแม้กระทั่งเด็กตัวเล็กๆที่ยังไม่รู้อิโนอิเน่ มันก็ยังฆ่าเอาชีวิตพวกเขาเหล่านั้นไป หมอผีอย่างเราต้องหาทางรู้ให้ได้ว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง และใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี้ คืนนี้เป็นคืนข้างแรม15 ค่ำพอดี เรามานั่งทำพิธีอยู่ในใจกลางของหมู่บ้าน โดยมีพวกชาวบ้านมานั่งรวมตัวกันอยู่ในวงด้ายสายสิญจน์ มีทั้งคนหนุ่มคนแก่คนสาว ยกเว้นพวกเด็กๆเราไม่ให้เข้ามาในวงด้ายสายสิญจน์ที่เรากำหนดเอาไว้ ทุกคนจะออกไปนอกด้ายสายสิญจน์ไม่ได้เด็ดขาด คืนนี้บรรยากาศรอบๆตัวเราดูมันเย็นเยือก เสียงบรรดาหมาในหมู่บ้าน พวกมันต่างพากันก่งคอหอนรับกันเป็นทอดๆในขณะที่เรากำลังนั่งทำพิธีอยู่นั่นเอง พลันเราก็ได้ยินเสียงหวีดร้องของบรรดาภูตผีปีศาจ พวกมันพากันร้องโหยหวนอย่างน่าสะพรึงกลัว ฟังแล้วน่าสยองขวัญมาก บรรดาชาวบ้านที่นั่งอยู่ด้านหลังของเรา พากันเบียดจนเข้ามาประชิดตัวเราด้วยความสั่นกลัว
พ่อหมอพ่อหมออย่าทิ้งพวกเรานะ ผีมันเข้ามาประชิดพวกเราอยู่ข้างหน้าแล้ว จะทำยังไงดีล่ะพ่อหมอ
ทุกคนฟังข้านะตอนนี้เรามาอยู่ในวงด้ายสายสิญจน์กันทุกคน จะไม่มีภูตผีหรือวิญญาณร้ายตนไหนมันเข้ามาทำอะไรพวกเราได้หรอกทุกจุดทุกมุมข้าได้ทำพิธีสะกดไว้ทุกด้านแล้ว พวกเอ็งอย่ากลัวกันไปเลย ถ้าหากทุกคนแสดงความหวาดกลัวพากันนั่งก้มหน้าก้มตาต่อไปมันก็จะยิ่งได้ใจแต่ข้าก็ขอร้องนะ เมื่อเอ็งก้มไปแล้วก็ไม่ต้องเงยหน้าขึ้นมองอีกไม่ต้องมองอะไรทั้งนั้น เพราะว่าตอนนี้จิตของข้ากำลังสัมผัสกับดวงวิญญาณของพวกมันอยู่ พวกมันพร้อมจะเล่นงานเรา ทุกคน ฟังข้าให้ดีๆ หากรู้สึกตกอกตกใจ ก็ให้รวมตัวเข้าหากันเอาไว้ห้ามออกจากวงด้ายสายสิญจน์เด็ดขาด ถ้าใครไม่เชื่อฟังข้าจะไม่ยอมรับผิดชอบอะไรทั้งนั้นนะเว้ย
พ่อหมอพ่อหมอดูโน่นสิดูโน่นสิ
ฮะนั่นมันดวงไฟอะไรวะ เป็นดวงไฟสีเขียวเรืองๆมันพากันลอยพุ่งขึ้นจากทางบ้านทุกหลังคาเรือนเลยเฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นวะนี่
ฉันว่ามันชักจะยังไงซะแล้วพ่อหมอ ดวงไฟสีเขียวเรืองๆมันพากันลอยพุ่งออกจากหลังคาบ้านแล้วไอ้ไฟประหลาดนั่นมันก็รีบลอยวูบเข้าไปในบ้านทุกหลังคาอีกแล้ว แล้วมันเข้าไปอยู่ในบ้านแต่ละหลังได้ยังไงมันเข้าไปตอนไหนเอ๊ะทำไมมันเข้าเข้าออกออกอย่างเงี้ย
อันนี้ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาละข้าว่าตอนนี้ทุกคนพากันกลับเข้าไปในบ้านกันได้แล้ว เดี๋ยวข้าจะตามไอ้ดวงไฟประหลาดสีเขียวเรืองๆนั่นเข้าไป
แล้วพ่อหมอจะตามดวงไฟประหลาดนั่นเหรอ ฉันว่าอย่าเลยนะมันอันตรายนะพ่อหมอ
ถึงมันจะอันตรายมากเพียงใดแต่ข้าก็จะตามมันไปข้าอยากจะรู้ว่าดวงไฟประหลาดนั่นมันเป็นอะไรกันแน่ มันจะต้องมีอะไรเบื้องหน้าเบื้องหลังอย่างแน่นอน
ฉันว่าพ่อหมอน่าจะไปพักผ่อนก่อนดีกว่านี่มันดึกมากเลยนะพ่อหมอใช่ฉันเป็นห่วงพ่อหมอไม่อยากให้พ่อหมอเป็นอะไร เพราะว่าตอนนี้พ่อหมอก็เป็นที่พึ่งของเราไม่มีพ่อหมอซะแล้วเราแย่แน่ ตอนนี้ทุกคนในหมู่บ้านต่างพึ่งพาพ่อหมอคนเดียวเท่านั้นน่ะ
ข้าขอขอบใจทุกคนนะที่เป็นห่วงหมอผีอย่างข้าแต่ว่าข้าจะเป็นอะไรไปไม่ได้หรอกเพราะข้าต้องหาทางกำจัดไอ้ดวงไฟประหลาดนั้นให้ได้ซะก่อนเพราะหากเราขืนปล่อยมันไว้พวกชาวบ้านจะพากันตายมากขึ้นเอาละทุกคนแยกย้ายกันกลับบ้านบ้านใครบ้านมันเดี๋ยวข้าจะรีบตามไอ้ดวงไฟประหลาดนั่นไปถ้าช้าเดี๋ยวจะไม่ทันการ หลังจากที่พวกชาวบ้านแยกย้ายกันกลับบ้านใครบ้านมันกันหมดแล้ว เราก็ไม่รอช้าเช่นเดียวกัน เรารีบออกจากที่ตรงนั้นแล้วก็ตามดวงไฟประหลาดนั่นไปติดๆทันที จนกระทั่งดวงไฟประหลาดนั่นมาหยุดอยู่ที่กลางป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งมันอยู่ห่างจากหมู่บ้านพอประมาณ เราเห็นดวงไฟสีเขียวเรืองๆประหลาดนั่นมันมารวมกลุ่มกันอยู่ที่กลางป่าที่ตรงนั้นมันเป็นบริเวณลานกว้าง แต่แล้วขุนพระช่วยเราถึงกับตกตะลึงพรึงเพลิดเมื่อสายตาของเราเห็นดวงไฟประหลาดนั่นเปลี่ยนสภาพเป็นเปรตตัวสูงโยกเยกหลายตัว ยืนท้าทายสายลมยามหนาวเปรตแต่ละตัวมีทั้งเปรตผู้หญิงและเปรตผู้ชายพวกมันยืนโงนเงนสูงชะลูดทำเอาเราถึงกับยกมือทาบอก ไอ้เปรตพวกนี้มันพากันมารวมตัวเพื่อจุดประสงค์อะไรกัน ดูเหมือนเปรตแต่ละตัวมีท่าทางกระดีกระดาจนน่าเกลียดเปรตบางตัวกำลังโยกย้ายส่ายสะโพกเหมือนพวกมันกำลังจะออกกำลังกายอะไรสักอย่างหนึ่งขณะที่เราแอบซุ่มดูพฤติกรรมของบรรดาเปรตเหล่านั้นด้วยจิตใจระทึก หูของเราก็ได้ยินเสียงหมาหอนแว่วมาแต่ไกล และดูเหมือนใกล้เข้ามาทุกขณะทุกขณะแต่แล้วเราก็ถึงกับตกใจสุดขีดเมื่อบรรดาหมาไม่รู้มันมาจากไหน มันเหมือนนัดกันไว้พวกมันมารวมตัวกันอยู่ที่ตรงนี้ บรรดาฝูงหมามันพากันมาล้อมเป็นวง โกงคอเห่าหอนรับกันเป็นทอดๆเป็นจังหวะเดียวกันกับที่บรรดาฝูงเปรตชายหญิงเหล่านั้นพากันเต้นแรงเต้นกาและพวกมันพากันร้องรำทำเพลงกันอย่างสนุกสนานเฮ้ยเฮ้ยเปรต ไอ้พวกเปรตบ้าบอพวกนี้มันคึกอะไรขึ้นมาทั้งที่ปากของพวกมันมีปากเท่ารูเข็มแต่มันก็พยายามจะแหกปากร้องเพลงออกมา จนเราเห็นแล้วดูมันช่างน่าสมเพชเวทนาซะจริงๆ ขณะที่พวกมันกำลังสนุกสนานปรบมือกันเปาะแปะเปาะแปะอยู่นั่นเองเราก็เห็นร่างของยายแก่เหี่ยวย่นไปทั้งตัวไม่ผิดกับหนังคังคกตายซากแกโผล่พรวดออกมาจากชายป่าด้านหนึ่งแล้วก็เดินงกงกเงินเงินออกมามันทำเอาเราถึงกับใจหายว่าเพราะยายแก่ที่ออกมายืนเผชิญหน้ากับบรรดาผีเปรตเหล่านั้น หน้าตาของแกช่างอัปลักษณ์สิ้นดี เราเห็นผมบนหัวแกขาวโพลนหมดไปทั้งหัว ผมเผ้าดูเป็นกระเซิง หน้าตาเละเทะ น้ำเหลืองไหลเยิ้มเอ๊ะทำไมมันน่าเกลียดน่ากลัวแบบนี้ บรรดาผีเปรตเหล่านั้นเห็นยายแก่พวกมันก็ยังไม่สนใจพากันกระดีกระดาเต้นรำสายไปสายมาอย่างสนุกสนาน เราเริ่มหายใจไม่ทั่วท้อง นี่เรากำลังเผชิญอะไรอยู่นี่ ขณะที่เรากำลังตกตะลึงกับภาพที่เห็นเราก็ได้ยินเสียงยายแก่พูดออกมาดังๆ
หยุดสนุกสนานกันได้แล้ว บริวารของข้า ข้ามีเรื่องจะมาบอกกับพวกเจ้า
แม่เฒ่าไม่น่าเข้ามาขัดจังหวะพวกเรา พวกเรากำลังสนุกสนานกันอย่างเต็มที่เลยทีเดียว
ข้าปล่อยให้พวกเจ้าสนุกสนานกันพอสมควรแล้ว และพวกเจ้าจงฟังข้า ข้าขอประกาศ ให้พวกเจ้ารู้ไว้ด้วยว่า พวกเจ้าต้องออกล่าวิญญาณ ฆ่าพวกชาวบ้านให้หมดทุกหลังคาเรือนไม่เว้นแม้แต่บ้านของไอ้หมอผีจอม จัดการฆ่ามันให้สิ้นซากอย่าให้หลงเหลือแม้แต่หลังเดียว
อะไรกันนี่มันจะฆ่าหมดทุกครัวเรือนเลยเหรอเนี่ยอ๋อเราพอจะรู้แล้วยายแกนี่ต้องเป็นหัวหน้าของเปรตพวกนี้ ถ้าหากมันจัดการกับชาวบ้านหมดทุกหลังคาเรือนได้แล้วก็ รับรองว่าหมู่บ้านแห่งนี้มันจะต้องกลายเป็นหมู่บ้านร้างยังไม่ต้องสงสัยเราจะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไปไม่ได้ เราต้องหาทางจัดการกับพวกมันให้ได้
เราต้องออกล่าวิญญาณของมัน เพื่อมาเป็นบริวารของข้าให้มากที่สุด หมู่บ้านแห่งนี้มันต้องเป็นของข้า และข้าขอประกาศให้พวกเจ้ารู้ว่า จะไม่มีใครมาขัดขวางข้าได้อย่างเด็ดขาด
แล้วจะให้พวกเรา จัดการกับพวกชาวบ้านได้เมื่อไหร่แม่เฒ่า
<laughs> พวกเจ้าทุกคนไปจัดการกับพวกชาวบ้านคืนนี้เลย
คืนนี้เลยเหรอแม่เฒ่า ข้าว่าดูมันเร็วจังเลย พวกเรายังไม่ทันตั้งตัวเลย
พวกเจ้านี่มันโง่จริงๆ สมกับที่เป็นผีเปรต ที่คอยร้องวีดวีดกรีดกรีด อยู่แบบนี้ล่ำไป นี่พวกเจ้าลืมไปแล้วหรือว่าวันนี้ คืนนี้ มันเป็นวันอะไรฮะ
พวกข้า ไม่รู้จริงๆแม่เฒ่า
พวกเอ็งนี่มันโง่ สมกับเป็นผีเปรตจริงๆ ถ้าหากพวกเอ็งไม่รู้หรือจำไม่ได้ ข้าจะบอกให้ คืนนี้มันเป็นคืนแรม15 ค่ำ ข้าจะให้พวกเจ้าทุกคน ออกล่าวิญญาณผู้คนมาเป็นทาสรับใช้ของข้าคืนนี้แหละ
คืนนี้เลยเหรอแม่เฒ่า
ใช่คืนนี้แหละ มันเหมาะที่จะออกล่าฆ่าพวกชาวบ้าน ให้หมดทุกหลังคาเรือน จัดการกับพวกมัน เอามันมาเป็นบริวารของข้า
ตายแล้วเว้ย พวกมันเล่นออกล่าฆ่าผู้คนคืนนี้เลยเหรือวันเนี่ยตายเรายังไม่ทันตั้งตัวเลย แล้วข้าวของที่เราจะใช้จัดการกับพวกมัน ก็มีเพียงมีดพกลงอาคมเท่านั้นที่ติดตัวมาในตอนนี้ เราเผลอยกมือแตะที่เอว มีดหมอยังเหน็บอยู่ มันทำให้เราใจชื้นขึ้นมาเพราะมีดพกลงอาคมอันนี้พิษสงของมันมากมาย มันคงจะจัดการกับวิญญาณชั่วร้ายได้เป็นอย่างดีขณะที่เรากำลังตัดสินใจอะไรบางอย่างอยู่นั่น ขาของเราก็เหยียบเข้ากับกิ่งไม้จนเกิดเสียงดัง ก็ทำให้บรรดาผีเปรตใหญ่แก่หันมาตรงที่เราแอบซุ่มดูพวกมันอยู่
จัดการกับคนที่มันมาแอบฟังเรา ฆ่ามัน จัดการฆ่ามัน ฆ่ามันเดี๋ยวนี้ พวกบริวารของข้า
ได้เลยแม่เฒ่า
ได้สิเรื่องข้าพวกเราถนัดนะ
เราพยายามรวบรวมสติรวบรวมความกล้าแล้วกระชากมีดพกลงอาคมออกมาจากเอวยกมือขึ้นพนมนึกถึงครูบาอาจารย์ที่ร่ำเรียนมาแล้วก็ตัดสินใจขว้างมีดเข้าใส่ที่หน้าผากของยายแก่ทันทีนี่แน่
โอ้
นี่แน่ยายแก่ผีนรกลงนรกซะเถอะ
โอ้ โอ้
<laughs> เมื่อยายแก่มันตายไปแล้วบริวารของมันก็พากันสลายหายตัวไปหมดสิ้น มันเป็นความสำเร็จของเราหมอผีจอม หมอผีจอมคาถา <laughs>
ผีตีสามละคร YouTube ชุดเรื่องสั้นขวัญผวา ตอน จอมคาถาจบไปแล้วโปรดติดตามฟังเรื่องต่อไป ขอได้รับความขอบคุณจากทีมงานผีตีสามโชคดีสวัสดีครับ